ลาสิกขา ไม่ใช่ ถูกหมายเกณฑ์มา ว่าให้เราบวช มันเป็นความศรัทธาของเราที่มาบวช เพื่อ มาขัดเกลากิเลส ไม่ใช่บวชเพื่ออย่างอื่น เพราะ ขัดเกลากิเลส หยาบภายนอกก็คือศีล เมื่อเราสามารถรักษาศีลที่เป็นพระอยู่ ได้ดีพอสมควร ศีลมาก เราทำได้ ถ้าเมื่อเราออกไปอยู่เป็นคฤหัสถ์ ศีลห้าข้อ อะไรใครทำไม่ได้ ก็สุนัขแท้ๆแหละ อย่างนั้น จะบอกว่า แล้วศิษย์ของวัดธรรม สอนให้ เป็นคนดีนะอาจารย์ใครจะรู้อำนาจจิตใจออกไปแล้วมันมีหลวงพ่อไม่เห็นแล้ว ทำอะไรก็ได้ ให้เข้าใจเลยรู้ตรงนั้นแหละเห็นตรงนั้นแหละ แล้วทำไปได้รับทุกข์กับเพราะทำผิดศีลแล้วอย่ามาหาเลยนะ บอกไม่ต้องมา ผิดผิดศีลเป็นไรเลยทุกอย่างเลยศีลทั้งห้านั่นแหละ เพราะว่าได้อบรมสั่งสอนไว้ดีแล้วสี่เดือนที่บวชนี่ เสียงที่หลวงพ่อ พูดออกมาจากลำคอจากปาก สักจำนวนเท่าไหร่ถ้าจะ บรรจุเป็นวัตถุได้ เพื่อฝึกฝนเพื่อกล่อมเกลาขัดเกลากิเลสของพวกเรา คนที่ ออกไปแล้วถ้าเป็นผู้อยู่ในศีลและไม่ทิ้งการปฏิบัติธรรม ก็จะพาตัวรอดทั้งสิ้น ถ้าใครทิ้ง เช่นนิสัยเดิมเคยชั่วอยู่ ออกไปแล้วกูได้อิสระอีกแล้ว เอาให้ให้พอ เน่าแล้วเน่าแน่ จะบอกว่า ที่เห็นเห็นมาแล้วมันเน่าทั้งนั้น แล้วก็ตายโดยมากพวกที่ทุเรศแรงๆอ่ะ ศีลสี่ก็ศีลห้าข้อ ข้อเดียวก็ไม่เหลือ ผิดสามข้อขึ้นไปแล้วก็จะ ข้อกาเมนี่อย่างระวัง อย่าเข้าใจไอ้ ตอนนี้ไม่มีนะเมืองนรกนะไม่จริงนะ หมาปากแหลงก็มีจริงนั่นแหละ ถ้านอกนั้นยังไม่ถึงลงนรกนะถ้าใครเป็นคนเจ้าชู้ ลูกเขาเมียเขาไปจะยุ่งนั่น หัวมันจะขาดเรา จะโดน เอ็ม สิบหก หรือโดนลูกซองก็ นี่เมืองมนุษย์ก็สอนกันอย่างนี้ อายมบาลมัน ลง ในกระทะทองแดงแล้วยังมาต้องปีนต้นงิ้วแก้เปลือยอยู่นี่ ดึงสู้ขึ้นไป มันเรื่องของความดีแล้ว เราทุกคนไอ้รู้ว่าบ้านเมืองเราหางานยากหางานทำยาก อะไรอะไรที่เป็นงานสุจริตแล้วก็ต้องรีบไขว่คว้าเอา พูดถึงการจ้างจะถูกจะแพงอะไรต้องเอาทั้งนั้นต้องเอาไว้ก่อน ถ้ามิฉะนั้นก็อยู่บริษัทเตะฝุ่นนั่น ไม่เกิดเป็นประโยชน์อะไร มันก็จะชักนำไปในทางที่ต่ำที่เสียเท่านั้นเองเพราะคนชั่วมันมีมากและมาทำง่าย หันเข้าไปหากินกัญชาเฮโรอีนเพราะไม่สบายใจ นั่นไม่ใช่ทางแก้ ความไม่สบายใจแก้โดยสมาธิแก้โดยปัญญา เห็นว่าไอ้การนั่งคิดนอนคิด แล้วกลุ้มใจนั้นไม่ใช่ทางแก้ไม่ใช่ทางแก้ มันต้องนั่งสมาธิเป็นการแก้และต้องมีความคิดถึงเหตุถึงผล อาจจะเป็นผู้ไปเกียจคร้านอยู่ไม่ได้จะต้องเอาจริง เพราะ เราจะเป็นกาขวากบรรลุนิติภาวะแล้ว พ่อแม่เรา มีรายได้ หากินเลี้ยงลูกมาจนบรรลุนิติภาวะ แล้วเรายังเป็นกาขวากดูดเลือดพ่อเลือดเลือดแม่อยู่อีก คิดดูเถอะ ถ้าพ่อแม่เป็นมหาเศรษฐีนะไม่เป็นไร ได้ จะดูดเลือดจะตลอดชีวิตก็ไม่เดือดร้อน แต่พ่อแม่ที่เป็นชนชั้นต่ำชั้นมาชีพหรือเป็นคน อ่าชั้นกลางชั้นต่ำเนาะที่ทำไม่ก็จะพอกินพอใช้หา เราจะต้อง ต้องต้องพยายามต้องช่วยตัวเองให้ได้ อย่าลืมว่าพ่อแม่ แม่ให้เลือด ของแม่มา จากน้ำนมมาเป็นตัวเรา พ่อผู้ให้กำเนิดร่วมกันกับแม่ ที่เป็นตัวเราออกมา เกิดจากอสุจิของพ่อกับโอวัมไข่ของแม่ผสมกัน วิญญาณเข้าปฏิสนธิเกิดตัวเราขึ้นมา ข้านั่นแหละอกของแม่ นั่นคือเลือดเนื้อของเรา ถ้าเราจะทำความชั่วอะไรก็นึกว่าอ๋อ เสียดายเลือดของแม่บ้าง ของพ่อบ้างของพ่อนั้นไม่ได้ให้เลือดให้แต่เชื้อ ลองคิดอย่างนี้ รู้จักคิดให้ไม่รอบคอบ แล้วขึ้นชื่อว่าคนพาลคนชั่ว อย่าเข้าใกล้อย่าไปคบหาสมาคม ผิดนั่นจะทำผิดลงไปแล้วแก้ให้มันถูกมันไม่ได้หรอก แก้ยาก ทำให้มันถูกไว้ตลอดไปนั่นแหละ ไม่ต้องแก้ ถ้าเจอ ใส่ร้ายป้ายสี ถูก บังเอิญมันใส่ <coughs> มัน แกล้งเราอะไรเหล่านี้ ก็มีโอกาส ที่จะ ช่วยได้สู้ได้ ผู้ที่ทำ ไม่ได้ทำผิดแต่ถูกหาว่าทำผิดอย่างนี้ เขาแกล้งเรานี่ เคยช่วยมาหลายคนแล้วสอนอธิษฐานกันนั้นต่อหน้าเขาก็ให้พร ก็ พ้นภัยได้ แล้วก็พิธี ทางศาสนา หนังสือที่ให้ไปนั่นต้องทำได้ทุกคน การบูชาพระรัตนตรัย การ ขอศีลการขอ อาราธนาพระธรรมการถวายทาน ถวายผ้าป่าถวายกฐิน ต้องทำได้ทั้งสิ้น นี่เป็นหน้าที่ของเราที่นับถือพระพุทธศาสนา แล้ววัดนั่น เป็นที่รวมของศิษย์ เราก็ได้เห็นแล้วว่าศิษย์อยู่ที่ไหนที่ไหน ที่มากันได้แล้วก็มากันร่วมบุญกุศลกัน ที่นี่ เพื่อช่วยกันสร้างสรรค์ วัตถุที่จำเป็น ที่ จะต้องมีในพระพุทธศาสนา และลงมือทำอยู่แล้ว เราจะต้องร่วมมือร่วมแรง เราไม่มีปัจจัยที่จะมาสมทบ ช่วยเหลือ แรงกายของเราก็มาช่วยหยิบฉวยจอก ต้อนรับผู้คนช่วยทุกสิ่งทุกอย่างในงานสำคัญสำคัญ ไม่ใช่สึกไปแล้ว ไม่ต้องมาแล้ววะ หลวงพ่อขี้บ่นขี้ว่า คนอย่างนั้น เป็นคนที่แย่ ตามไป ถ้าหลวงพ่อที่มีความหนักใจอยู่ไม่ใช่คนอื่นหลานของหลวงพ่อเองนี่แหละหนักใจบอกตรงๆ ถ้าดีได้แล้วก็ดีแล้วดีเถอะ แต่ถ้าดีไม่ได้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงละ นี่ให้จำไว้ใส่ใจไว้ แต่ว่าหลวงพ่อตัดย้ายทุกอย่างไม่มีบอกที่เคยพูดไว้แล้วว่า ไม่มีลูกหลาน ในพระศาสนา นี่ก็เตือนไว้ว่า เพราะรู้สึกว่า จิตใจ มันค่อนข้าง ทิฏฐิมานะแรงกล้า แต่ไม่ตก มันแบบดันทุลังอยู่เสมอ จะทำอะไรจะทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เข้าเพื่อนเข้าฝูงไม่ได้สนิท มันจะอยู่เป็นฤาษีโยคีอย่างแบบนั้น ไม่ถูกเราเป็นสัตว์สังคม ต้องเข้าได้ทุกทุกหมู่ทุกคณะในคนดี เตือนเป็นวาระ อ่า ไม่ใช่สุดท้าย แต่ว่าเตือนต้องสำคัญ จาก กลับไปเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ตามเดิม ไม่ใช่เป็นสงฆ์สมมติสงฆ์เตือนไว่าอีกที จะได้กลับ นำไปจดจำจาริกไปที่บ้าน เพราะทั้งหมดนี้ไม่ใช่อะไร มันได้ยินอยู่เองละ แล้วจิตของว่านั้นไม่เชื่อเรื่องนั้นว่าจะ ให้ดีได้โดยเฉพาะ ความเป็นคนเจ้าชู้ มันทางแห่งความตายทำให้ ถ้าเลิกได้เด็ดขาดแล้วจะเป็นคนดีได้ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจ เมียเขาลูกเขานี่ ถ้า ถ้าเมียเราลูกเราล่ะ เราโกรธไหมล่ะเขาไปลอบลักไปทำอย่างนั้นล่ะ แล้วก็ น้องเราล่ะ น้องสาวเราล่ะหลานสาวเราล่ะ มีไหมจ๊ะหรือ ให้จำไว้ แล้วไอ้โรคภัยนั่น ที่เป็น หายดีหรือยังเข้าใจว่าหายดีแล้วไม่แน่นะ ระวังนะ เพราะว่า ไอ้โรคภัยนี่เดี๋ยวนี้มันมันมันใช่โรคกรรมโรคธรรมดาแล้วล่ะ โดนไอ้เอดเอดก็หรือว่ามีเลือดบวกก็แล้วก็ วันนี้ยังไม่กำเริบหรอก แต่อีกสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนหรือปีนึง อ่ามันเอาละพอขึ้นมาแล้วเดือดร้อนละ มันจะเดือดร้อนอะไรตายอย่างเดียวตายลูกเดียว นี่ให้จำไว้ ความสัมสอนในกาม นำมาซึ่งโรคภัยที่ร้ายแรงซึ่งไม่มียาใดๆในโลกแก้ได้ เอาละ โอวาทที่ให้นี้ ที่คำหนักๆนี้เพื่อเป็นการเตือนจิตใจของเรา ให้เอาไปยึดไปถือไปปฏิบัติตาม ความรักความเมตตาต่อศิษย์ จะหาให้เหมือนใครที่เหมือนหลวงพ่อนี่ ของลำบาก เพราะหลวงพ่อที่ คิดปั้นคนให้เป็นพระอยู่อยู่ตลอดเวลา เป็นไม่ได้ก็ให้เป็นคนที่ดีที่สุดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เมื่อลดจากความเป็นพระไม่ได้ ลองมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ อย่าเป็นมนุษย์เปรตมนุษย์เดรัจฉาน ทำไม แล้วก็ใช้ได้ มาแล้วก็ตั้งใจสมาทานศีล
มายัง ภันเตติสรเรนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นุติยัมปิม ยังพันเตติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ อาทิยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส พระเย ศีลสอนไว้แล้วจำไม่ว่าศีลขาดทำยังไง รู้อยู่แล้ว นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒนา วังวิทโย ชยสุชยมังคะเล ปราชิตพันลังเกสีเสปตาวิโภคะเร วิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมดติ อัคคตังสุมังคลังสุภาพตังสุทิตัง สุขโนสมุตโตจัตุจิตังพระมจาริสุ ปรักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปรักขินังปรักขินัง อังปณิทิเตปรักขินา ปรักขินานิกัตตวานรพันตเตปรักขิเน ภาวะตุสัพพมังคลัง
อาคันตุสัพ
พเดวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาวะ
ทุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา
สัพพะ
ธรรมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาวะ
มาตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา
สัม
มาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต